Good morning. Today is Saturday, 29, no, <laughs> 23rd of December. It's 2 days before Christmas, and we're gonna go shopping in Morrison, his favorite
Humbug.
<laughs> book. <laughs> Got a couple things to do today. Corey, Corey, are you ready for Christmas?
Yeah!
Yeah! Let's go!
Let's go!
Let's go shopping.
Shopping.
We need some carrot for the reindeer.
Yes.
อะไรเนี่ย
This is toy.
This is toy.
This is toy. This is
หลังจากช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเยี่ยมน้องชายของสามีนะคะ แล้วก็พอดีน้องชายของสามีมี snooker room นะคะลูกชายก็อยากจะไปเล่นนะคะ ก็เลยพากันไปเล่น snooker room นะคะเนี่ยค่ะ โต๊ะใหญ่มากเลย เสร็จแล้วนะคะ <laughs> ก็เข้ามาในบ้านนะคะ มีประตูแมวนะคะ เขาก็เล่นประตูแมวนะเพื่อนๆ ประตูแมวอันนี้ที่อังกฤษราคาประมาณ 300 ปอนด์นะเพื่อนๆนะ ก็หมื่นกว่าบาทนะคะ ถ้าจะทำประตูแมวที่บ้านนะคะ เข้าออกได้นะคะ นี่ลูกชายก็เล่นไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เป็นมื้อกลางวันนะเพื่อนๆ เราไปแมคโดนัลล์กัน แล้วก็ไปสาขาอันนี้นะคะเขาลูกชายก็มาบอกแม่อันนี้มันเล่นได้แล้วก็เลยนั่งเล่นกันนะคะ ก่อนที่อาหารจะมานะคะ พออาหารมาแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นบิ๊กแม็กนะคะของสามีนะคะ ลูกชายก็กิน Happy Meal นะคะ เป็นชีสเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายของคุณแม่เป็นปลานะคะ แล้วก็มี wrap ด้วยคุณแม่หิววันนี้สั่งสองอันเลยค่ะเพื่อนๆหิวมาก เสร็จแล้วนะคะ ก็กินปลานะคะอ่ะเป็นปลาชิ้นนะคะเพื่อนๆชิ้นใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด wrap แล้วก็มีสลัดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำสลัดเป็นเหมือนแบบน้ำจิ้มไก่นะเพื่อนๆ ก็อิ่มอยู่นะคะ กินสองอันนะ <laughs> แล้วก็แชร์น้ำกับแชร์เฟรนช์ฟรายกับสามีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไก่ทอดก็กินร้อนๆนะ อร่อยดีนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็กลับมาบ้านกันนะคะ มาทำเค้กขอนไม้นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเค้กที่นิยมกินในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะแล้วก็มี icing นะคะ icing ช็อกโกแลตของเรานะคะ แล้วก็มีสีเขียวกับสีแดงนะคะ ตีน้ำตาล icing กับไข่ขาวนะเพื่อนๆ แล้วก็เอาใส่ถุงบีบไว้นะเพื่อนๆ ไว้ตกแต่งนะคะ ก็ทุกอย่างซื้อมานะ ไม่ได้ทำไม่ได้เค้กก็ไม่ได้อบเองนะคะทำง่ายๆนะเพื่อนๆนะ นี่ก็ช็อกโกแลต icing นะเดี๋ยวจะทำขอนไม้นะ <laughs> ลูกชายบอกอยากทำเค้กขอนไม้นะคะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ก็พบปะญาติพี่น้องนะเพื่อนๆนะคะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ